คุณกำลังรับชมรับฟัง เรื่องเล่าจากหมีหนังสือโดยหมีอัตพล สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่หมีหนังสืออีกครั้ง ในคลิปนี้ ผมก็หยิบยกเรื่องราวของบ้านฝาโลงมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เรื่องราวของบ้านฝาโลงนี้เป็นเรื่องราวของตาบุญส่งกับยายประคอง สองผัวเมียนะครับ ขี้งก หัวหมอซึ่งอายุมากแล้ว ตาบุญส่งกับยายประคองเนี่ยอาศัยอยู่ด้วยกันสองคน ลูกหลานก็ไม่มีนะครับ ทรัพย์สินเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมาก ได้แต่เก็บผักเก็บหญ้าไปขายเพื่อประคองชีวิตไปวันๆ ไอ้ที่ว่าหัวหมอเนี่ยก็คือว่าสองคนผัวเมียเนี่ย มักจะย้ายบ้านบ่อย เวลาที่ไปเช่าบ้านอยู่ที่ไหนเนี่ยแรกๆนะครับ แกสองคนเนี่ยก็หาเงินมาจ่ายค่าเช่าบ้านได้ดีอยู่หรอก แต่พอหลังๆเนี่ยผ่านไปประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้วเนี่ย ก็เริ่มที่จะค้างค่าเช่า ค้างทีหนึ่ง สองเดือน สามเดือน พอเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับเขามาทวงบ่อยๆเข้าเนี่ย แกก็ย้ายหนีนะครับ ไม่จ่ายอะไรทั้งสิ้น นี่ก็เลยเรียกเรียกว่าแกสองคนเนี่ยขี้งกแล้วก็หัวหมอ ครั้งนี้ก็เหมือนอย่างเช่นเคยครับ สองคนผัวเมียเนี่ย แกตัดความรำคาญนะครับ ด้วยเจ้าหนี้เนี่ย เจ้าของบ้านเนี่ยเขามาทวงเงินบ่อย ก็เลย ตัดสินใจว่าจะหนีออกนะครับผม โดยที่ไม่จ่ายค่าเช่าบ้านเหมือนอย่างเคยเนี่ย ก็เลยลองเดินนะครับ หาเช่าบ้านหลังใหม่ดู ก็ระหว่างสองคนเนี่ยกำลังเดินอยู่เนี่ย ก็เดินไปเรื่อยๆ เข้าซอยนั้นออกซอยนี้ เดินตามหาบ้านเช่าไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง มาเจอเข้ากับบ้านเพื่อนเก่าอยู่คนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือยายแป้น ระหว่างที่ตาบุญส่งกับยายประคองเนี่ยเดินมาเนี่ยก็ว่า คือตอนแรกก็ตกลงกันไปแล้วแหละ คุยกันไปแล้วแหละว่า เฮ้ย ยังไงดีเนี่ย ยายประคอง เดี๋ยวเราไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ดีกว่ามั้ง ไม่ต้องมีความรับผิดชอบอะไรมากมายด้วย แต่ยายประคองเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้อยากจะอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอาณาบริเวณ มันเป็นห้องเช่าแคบๆนะครับ บางห้องเนี่ยก็มีแค่หน้าต่างหลังห้องอย่างเดียว มันก็ทำให้แกอึดอัดนะ แล้วก็แกสองคนเนี่ยก็แก่แล้ว ก็เลยอยากจะเช่าบ้านที่เป็นลักษณะเป็นหลังๆเนี่ยนะครับ พอระหว่างที่เดินมาเนี่ยเนาะ อย่างที่บอก ก็คือไปเจอกับเพื่อนเก่านะครับ นั่นก็คือยายแป้น ยายแป้นก็เอ๊ะ จดจดจ้องจ้องว่าเอ๊ะ แต่สองคนนี้นี่มันคุ้นๆนะ ใช่ ตาบุญส่งกับยายประคองหรือเปล่า พอทั้งคู่เนี่ยนะครับ ได้เจอกันกับยายแป้นเนี่ยก็ดีอกดีใจเหมือนได้เจอเพื่อนเก่าเนาะ ก็เข้าไปคุยถามสารทุกข์สุขดิบนะครับว่า เออ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห แกย้ายมาอยู่นี่แล้วเหรอ เอ่อ ยายแป้นก็บอกว่าเนี่ยก็ฉันก็ย้ายมาอยู่กับลูกฉันนี่แหละ พอดีว่ามันจะมาเลี้ยงฉัน ฉันก็เลยมาอยู่ช่วยดูหลานให้ด้วยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมและแกสองคนล่ะ เป็นไงมาไงเข้ามานั่งพักในบ้านฉันก่อน นะครับก็ มานั่งคุยกันสนุกเลยนะครับจนยายแป้นเนี่ยก็ถามมานะครับว่าเฮ้ยเป็นยังไงมาไงเนี่ยสองคนเนี่ยถึงมาเดินอยู่แถวนี้ได้เนี่ยไม่ได้เจอกันนานแล้วตาบุญส่งกับยายประคองเนี่ยนะครับก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยฉันสองคนเนี่ยกำลังหาเช่าบ้านอยู่นะ เพราะว่าอีเจ้าของบ้านคนเก่าเนี่ยไล่ฉันออกจากบ้านนะเพราะว่าฉันค้างแค่ค่าเช่าไม่กี่เดือนเองอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ยายแป้นก็อ๋อเหรอเหรอเหรอเออแกก็ดีนะลองมาหาดูแถวๆนี้ก็ดีตรงถัดๆไปเนี่ยก็มีอพาร์ตเมนต์อยู่เนี่ยแกสองคนลองไปถามเขาดูสิเผื่อเขามีห้องว่างให้เช่า นะครับ ตาบุญส่งกับยายประคองก็เลยบอกว่าเออไม่เอาอ่ะฉันไม่ค่อยอยากจะอยู่ห้องพักหรอกมัน อุดอู้นะครับแกพอจะรู้จักนะยายแป้นแกพอจะรู้จักแถวนี้มีบ้านชงบ้านเช่าอะไรบ้างหรือเปล่า ยายแป้นก็ทำท่าอึกอักนะครับตอนแรกทำเหมือนจะคิดๆเนาะ แล้วก็พอคิดได้เนี่ยแต่ก็ทำท่าแบบว่าเลิกเลิกลักๆนิดนึงนะครับสองคนนี้เขาก็เลยจับพิรุธได้นะครับตาบุญส่งกับยายประคองก็เลยถามไปเฮ้ยยังไงเนี่ยยายแป้นตกลงมีหรือไม่มีแกพิรุธพิรุธนะอะไรอย่างเงี้ย ยายแป้นก็เลยบอกว่าไอ้มีเนี่ยมันก็มีอยู่หรอกนะแต่ว่าฉัน ไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้แกสองคนเนี่ยไปอยู่บ้านตรงนี้เลย นะมันก็มีอยู่บ้านหลังนึงเนี่ยอยู่ท้ายซอยเลยสุดซอยเลยเนี่ย ฉันไม่ค่อยอยากจะให้แกสองคนไปพักหรอกอ่าอีกสองคนเนี่ยนะครับตาบุญส่งกับยายประคองก็เลยถามว่าทำไมอ่ะแหมก็อยู่ใกล้ๆบ้านกันไม่ดีหรอโอ๊ยเดินเข้าไปแค่ไม่เท่าไหร่ก็ถึงสุดซอยแล้วฉันก็เป็นเพื่อนบ้านกับแกได้ไงหรือว่ารังเกียจพวกฉันสองคนหรือยังไงนะครับยายแป้นก็เลยบอกว่าเปล่าหรอกมันไม่ได้รังเกียจหรอกแต่ว่า คือยังไงดีอ่ะฉันจะพูดดีไหมอ่ะฉันฉันพูดได้ไหมอ่ะอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ตาบุญส่งกับยายประคองก็เลยบอกเออพูดพูดมาเหอะแหมมันจะมีอะไรละเพื่อนเก่ากันอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ยายแป้นก็เลยเล่าออกมาให้ฟังว่าคืออีบ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านร้างมานานแล้วมันไม่มีคนมาเช่ามานานแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเนี่ยทำเลเนี่ยมันไปอยู่ท้ายซอยแล้วมันก็ระแวกบ้านเนี่ยนะครับใกล้ๆกันเนี่ย ก็ไม่มีใครที่มาอาศัยอยู่ตรงนั้นเลยมันมีแต่ป่านะครับก็พูดง่ายๆก็คือเหมือนแบบ บ้านมันอยู่เข้าไปในหลืบในซอยอะไรประมาณนี้อีกอย่างนึงเนี่ย คนแถวนี้เนี่ยทั้งซอยเนี่ยเขาลือกัน ว่าอีบ้านหลังเนี้ยมันไม่ใช่บ้านธรรมดา นอกจากจะมันจะเป็นบ้านร้างแล้วเนี่ยมันยังเป็นบ้านผีสิงด้วย เพราะว่าเขาลือกันว่าอีบ้านหลังเนี้ย มันใช้ฝาโลงมาสร้างบ้านทั้งหลังเลย พอตาบุญส่งกับยายประคองได้ยินอย่างนั้นนะครับแทนที่จะรู้สึกเฮ้ยว่าแบบเอะใจขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยกลับหัวเราะชอบใจนะครับว่าแบบเฮ้ยยายแป้นแกนะไปฟังนิทานหลอกเด็กมา ไม่มีอะไรหรอกแหมใครมันจะบ้าเอาโลงเนี่ยฝาโลงเนี่ยนะมาสร้างบ้านทั้งหลังได้ มันโอ้โหต้องใช้กี่สิบโลงแล้วนั่นน่ะ เป็นไปไม่ได้หรอกมัน แกไปฟังนิทานมาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับยายแป้นก็เหนื่อยอกเหนื่อยใจก็อ่ะกูเล่าให้มึงฟังแล้วอ่ะฉันเล่าให้แกฟังแล้วแต่แก ไม่เชื่อเองก็แล้วแต่ละกันนะอีตาบุญส่งกับยายประคองเนี่ยนะครับก็เลยขอร้องให้ยายแป้นเนี่ยบอกว่าเออเออไม่เป็นไรหรอกฉันสองคนก็อยากจะดูเหมือนกันว่าบ้านมันเป็นยังไงแกพาฉันไปดูหน่อยได้ไหม ยายแป้นก็กล้าๆกลัวๆนะครับว่าแบบเอ๊ะฉันจะพาไปดีไหมเช่าคือไม่อยากยุ่งกับบ้านหลังนั้นนะครับแต่ว่าด้วยความที่เห็นว่าหนึ่งคือเป็นเพื่อนเก่าสองก็คือมันยังกลางวันแสกๆคงไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง นะก็เลยพาตาส่งกับยายยายประคองเนี่ยนะครับเดินเข้าไปยังท้ายซอย ในหมู่บ้านอ่าในในในซอยในหมู่บ้านนั้นก็เข้าไปดูนะครับปรากฏว่า โอ้โห ยายประคองเห็นเข้าเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหนี่คือแบบบ้านที่ฉันใฝ่ฝันนะครับเป็นบ้านที่ตั้งอยู่เดี่ยวๆไม่มีเพื่อนบ้านเงียบสงบมากนะครับแล้วก็มีรั้วรอบขอบชิดนะครับภายในบ้านเนี่ยก็มีโอ้โหอาณาบริเวณด้วยมิหนำซ้ำนะครับภายในบ้านเนี่ยด้วยความที่มันเป็นบ้านร้างพืชพันธุ์อะไรมันก็ขึ้นไปเรื่อยของมันเนี่ยแต่บังเอิญบังเอิญว่าบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับวัชพืชหรือพืชพันธุ์ที่มันขึ้นอยู่รอบๆบ้านเนี่ยกลายเป็นของที่แบบมันกินได้ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นมะเขือเอยนะครับเป็นตำลึงเอยเป็นผักเป็นหญ้าอะไรที่แบบโอ้โหมันสามารถกินได้ทั้งนั้นเลยอ่ะเหมือนผักสวนครัวมีใครมาทำไว้อารมณ์ประมาณนี้มันไม่ใช่วัชพืชที่แบบ ต้องฟันทิ้งอย่างเดียวนะครับยายประคองก็โอ้โหปลื้มใจมากเลย แล้วก็บ้านเนี่ยเป็นลักษณะของบ้านหลังอ่าบ้านชั้นเดียวนะครับตาบุญส่งมาดูดูแล้วก็เออมันก็เงียบสงบดีนะแกชอบไหมล่ะยายประคองอะไรประมาณนี้ก็ถามความเห็นเมียนะครับ เมียก็แบบว่าโอ้โหฉันปลื้มมากฉันอยากได้บ้านหลังนี้มากเลยจะทำยังไงดีนะครับก็เลยถามยายแป้นไปนะบอกว่านี่ยายแป้นแกรู้จักไหมอ่ะว่าใครแบบ ที่เป็นเจ้าของบ้านหลังเนี้ยเออแกพาฉันสองคนไปไปลองไปคุยกับเขาหน่อยดูสิเออประมาณเนี้ยนะครับยายแป้นก็บอกอ๋อนี่ไงอยู่ถัดไปเนี่ยอยู่ สามสี่ หลังเนี่ยถัดไปตรงนี้นี่เองเออที่เป็นเจ้าของบ้านตรงเนี้ยเพราะว่าระแวกบ้านใกล้ๆเนี่ยก็คือมันไม่มีใครแล้วมันมีแต่ป่านะครับยายแป้นก็เลยพาไปนะครับไปคุย เจ้าของบ้านก็โอเคแกสองคนตาส่งยายประคองแกจะมาเช่าเหรอเออเออก็โอเคนะจะน่าจะอยู่ได้แหละมั้งก็แก่แล้วอะไรประมาณเนี้ยนะครับคงไม่มีอะไร ก็ ให้เช่าบ้านหลังนี้นะครับโดยที่ก็ไม่ได้เรียกเก็บล่วงหน้ากี่เดือนกี่เดือนก็คือจ่ายเข้ามาแล้วก็เข้าอยู่ได้เลยประมาณนั้นนะครับผมซึ่ง ตาบุญส่งกับยายประคองเนี่ยเขาก็มีเงินสำรองอยู่แล้วอย่างที่บอกนะครับก็คือถึงแม้ว่าอาชีพเนี่ยจะไม่ได้ใช่อาชีพที่ร่ำรวยมากเก็บผักเก็บ พืชอะไรไปขายตามธรรมดาเนี่ยแต่ด้วยความที่แกค้างค่าเช่าเจ้าของเก่ามาเนี่ย หลายเดือนเนี่ยสองสามเดือนอย่างเงี้ยแกก็เก็บเงินในส่วนนั้นนะที่แทนที่จะต้องไปจ่ายค่าเช่าเนี่ยก็คือเอามาโปะบ้านใหม่นี่เองนะครับ แกก็อ่ะโอเค จ่ายไปนะครับจ่ายค่าเช่าบ้านไปแล้วก็ ตกลงว่าแบบเออเดี๋ยว วันสองวันเนี้ยจะต้องเริ่มย้ายเข้ามาอยู่แล้วนะครับผมทีนี้เนี่ยสองคนเนี้ยตาบุญส่งกับยายประคองเนี่ยก็กลับไปบ้านเก่าก่อนก็ยังนิ่งๆเงียบๆอยู่นะพอตั้งใจอ่ะคือจะชักดาบอยู่แล้วก็พยายามไม่กระโตกกระตากให้เจ้าของบ้านรู้ก่อนนะครับเจ้าของบ้านเก่านะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะตามมาดักทวงตังค์เนาะ ก็ ตอนหนึ่งค่ำกลางคืนเนี่ยนะครับของเนี่ยตาบุญส่งกับยายประคองเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะหรอกเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์อะไรไม่มีหรอกก็มีแค่เสื้อผ้านะครับแล้วก็อุปกรณ์ทำคงทำครัวอะไรนิดๆหน่อยๆสองคนนี้ก็ด้วยความที่หัวหมอนะครับก็ตอนกลางคืนเนี่ยเย็นๆกลางคืนเนี่ยพอ ด้วยความที่เจ้าของบ้านเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่แถวๆนั้นอยู่แล้วเนี่ยแกก็ค่อยๆทยอยขนนู่นขนนี่เล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือเดินออกมาทำทีว่าจะไปตลาดบ้างไปอะไรบ้างนะครับผมก็อ่ะค่อยๆทยอยขนมาขนมาจนกระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาก็ขนมาหมด นะครับแล้วก็เริ่มอาศัยอยู่ที่บ้านหลังใหม่นี้นะครับโดยที่เจ้าของเก่าก็คงแบบโอ้โห ทุบอกชกตัวเครียดมากว่าแบบอื้อหือแกค้างฉันตั้ง สองสาม เดือนแล้วแกก็ไม่จ่ายตังค์แล้วแกก็หนีไปเลยหายแซบหายสอยไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ก็เครียดไปก็อ่ะก็เป็นเรื่องของเจ้าของบ้านเก่าไปทีนี้ตาบุญส่งกับยายประคองเนี่ยก็มาอยู่ในบ้านหลังใหม่ก็ปรากฏว่าช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวันแรกเนี่ยก็ไม่มีผลไม่มีอะไรเลยก็อยู่ สบายดีมีน้ำมีไฟใช้เก็บผักเก็บหญ้าเอาไปขายเดินขายตะลงตลาดอะไรก็ดูชีวิตจะ happy ending นะครับเหมือนจะจบอย่างมีความสุขแต่เรื่องมันไปเกิดในสัปดาห์ที่สองเนี่ยนะครับหลังจากที่สองคนนี้เนี่ยอาศัยอยู่ไปแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะสัปดาห์ที่สองเนี่ยมันก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนะครับปรากฏว่าเหตุการณ์มันเริ่มเกิดขึ้นตรงที่ว่าวันนั้นเนี่ยยายประคองเนี่ยนะครับเอาผักเอาหญ้าเนี่ยไปขาย ก็ไปขายอยู่ที่ตลาดแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นๆเนี่ยเดี๋ยวฉันจะซื้อกับข้าวกับปลามาด้วยนะเออจะได้มาทำกินกันแต่บุญส่งก็โอเคด้วยความที่เป็นอาชีพรับจ้างเนาะ อ่าแต่บุญส่งก็รับจ้างแต่วันนี้ไม่ช่วงนี้ไม่มีงานจ้างนี่รับจ้างในที่นี้หมายถึงว่าก็อาจจะ รับจ้างทั่วๆไปนะครับเขาให้ไปถางหญ้าก็ไปเขาให้ไปตัดต้นไม้ให้ก็ไปบ้านไหนจ้างไปทิ้งขยะให้อะไรอย่างเงี้ยก็รับจ้างเล็กๆน้อยๆของแกไปเรื่อย แกก็อาศัยอยู่ในบ้านคนเดียวนะครับยายประคองก็ออกไปขายผักขายปลาขายอะไรของแกไป ทีนี้เนี่ยในช่วงเย็นๆนะครับตาบุญส่งก็ขุดดินขุดหญ้าอะไรอยู่หลังบ้านเนี่ยปรากฏว่าแกได้ยินเสียงนะครับเหมือนมีคนเนี่ย ตักน้ำจากตุ่มล้างเท้าหน้าบ้านเนี่ยตักราดเท้านะครับแล้วก็แบบเหมือนคนล้างเท้าอยู่หน้าบ้านอ่ะแกก็คิดว่าเมียแกเนี่ยกลับมาแล้วนะครับ แกก็คิดว่าเมียแกกลับมาแล้วแกก็เลย เออตะโกนถามออกมาว่าเออยายคองแกกลับมาแล้วเลยได้อะไรมากินบ้างอะไรร้องทักทายประมาณนั้นนะครับ แต่ก็เงียบไม่มีเสียงตอบนะครับแกก็เอะใจว่าอะไรวะคุยด้วยก็ไม่คุยด้วย เออก็เลยตะโกนถามออกมาอีกรอบสองรอบนะครับแต่ก็เงียบเหมือนเดิมแกก็เลยเอ๊ะมันยังไงกันนะก็เลยเดินออกมาดูนะครับ เดินออกมาดูปรากฏว่า ไม่มีใคร นะครับ อีตุ่มที่อยู่หน้าบ้านที่ใช้สำหรับล้างเท้าเนี่ยก็แห้งสนิทเลยพื้นตรงนั้นก็แห้งไม่มีอะไรเลยแกก็ได้แต่มองเลิกลักเลิกลักคิดในใจตัวเองว่าเอ๊ะมันเป็นเสียงอะไรวะหรือว่าฉันจะหูแว่วแต่ว่า ข้างบ้านเพื่อนบ้านก็ไม่มีใครนี่มันมีแต่ป่าแล้วเสียงมันจะมาจากไหน โอ้สงสัยจะคิดมากไปเองละมั้งสงสัยจะหูแว่วนะครับก็พยายามจะคิดในแง่ดีนะครับก็อ่ะก็กลับมาหลังบ้านไปไปทำสวนทำไร่อะไรของแกต่อไปเรื่อยนะครับจนกระทั่งเมียแกกลับมาวันนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เล่าให้เมียฟังนะครับ ก็ยังไม่ได้เล่าให้เมียตัวเองฟังก็คิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระอ่ะหูแว่วไปเองอะไรเงี้ยก็ทำกับข้าวกินกันจนกระทั่งตอนกลางคืนนะครับกลางคืนเนี่ยก็ทั้งคู่ก็นอนเข้านอนกันตามปกตินะครับกางมุ้งนอนปรากฏว่าในระหว่างที่นอนนอนไปอยู่เนี่ย เมียแกเนี่ยนะครับยายประคองเนี่ยก็รู้สึก เหมือนจะ ตื่นขึ้นมานิดนึงสะดุ้งตื่นนะครับเพราะว่ามีความรู้สึกเหมือนมีคนเนี่ยเอาน้ำเนี่ยมาหยดลงบนหน้าแกนะครับแปะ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 ประมาณนี้แกก็ว่าเอ๊ะน้ำอะไรวะมันมาหยดตรงหน้าเนี่ยนอนไม่สบายเลยนะครับก็ ตอนแรกก่อนก่อนจะลืมตาเนี่ยก็เอามือจับจับคลำๆดูเอ๊ะมันก็เป็นน้ำเหนียวเหนียวเว้ยมันเป็นน้ำอะไรวะหรือว่าฝนมันจะตกแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงฝนน้ำที่ไหนมันจะมารั่วอะไรประมาณนี้นะครับก็ลืมตาขึ้นดู นะครับไอ้จังหวะที่แกลืมตาขึ้นดูแกก็เลยให้เห็นนะครับว่าไอ้สิ่งที่มันหยดลงบนหน้าแกเนี่ยมันคืออะไรหยดหยดตรงหน้าเนี่ย ทะลุมุ้งเข้ามาเลยเนี่ยแกก็เห็นนะครับเป็นร่างของผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะครับเกาะอยู่บนเพดานในลักษณะแบบตุ๊กแก นะครับแล้วก็หันหัวมาเนี่ยนะครับโดยที่ตัวเนี่ยยังเกาะอยู่นะแล้วก็หันมาแค่หัวเนี่ยแล้วก็แลบลิ้นนะครับผม ไอสิ่งที่หยดลงมาเนี่ยก็คือน้ำลายจากผู้ชายคนนั้นนะจากปากของผู้ชายคนนั้นนะที่ไหลออกตามลิ้นเนี่ยมาหยดลงบนหน้าแก พอยายประคองเนี่ยนะครับเห็นในภาพแบบนั้นนะครับแกก็ตกใจนะครับแก่ขนาดนี้แล้วเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นนะครับผม กรี๊ดนะครับดังลั่นเลยแล้วแกก็สลบไปเลยนะครับผม พอแกสลบไปแล้วเนี่ยไอสิ่งที่ตามมาคืออะไรยายประคองสลบไปแล้วไม่รับรู้อะไรแล้วอีกคนที่นอนอยู่ข้างๆเนี่ยสิครับก็คือตาบุญส่ง ก็สะดุ้งตื่นนะครับขึ้นมาเพราะว่าเสียงเมียแกนะครับแกสะดุ้งตื่นขึ้นมาแกก็ตกใจเอ้ยเมียฉันเป็นอะไรได้ยินเสียงกรี๊ดอะไรประมาณนี้นะครับก็เขย่าเรียกยายประคองยายประคองก็ไม่ฟื้นนะครับก็ เอามืออังๆดูจมูกจมูกเออเออก็ยังหายใจนี่หว่าหรือว่ามันกรี๊ดมันฝันร้ายอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผม ก็ ก็กำลังจะนอนนะครับผมแกก็เลย เอนตัวลงไปปรากฏว่าสิ่งที่แกเห็นเนี่ยก็คือภาพเดียวกับที่เมียแกเห็นเลยเป็นผู้ชายที่เกาะอยู่บนหลังตรงเพดานเนี่ยนะครับ แกก็ตกใจ ลุกพรวดขึ้นมาอีกทีนึงบอกเฮ้ย อะไรวะเนี่ย แต่ไอสิ่งที่แกเห็นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวของผู้ชายที่เกาะอยู่บนเพดานอย่างเดียวนะครับ แกมองเมียแกที่นอนอยู่เนี่ยข้างๆเมียแกถัดไปเนี่ยฝาไม้กระดานข้างๆเนี่ยนะครับก็ปรากฏเป็นผู้ชายอีกคนนึงเนี่ย ลุกขึ้นมาจากฝากระดานนะครับผมแล้วก็มานั่งจ้องแกนะครับ ด้วยลักษณะท่าทีที่แบบตาปูดตาโปนนะครับแล้วก็แสยะยิ้มให้แกแกก็ตกใจบอกเฮ้ยนี่มันไม่ใช่คนแล้วผีแน่ๆเลยเกิดมาตั้งแต่หนุ่มจนแก่ฉันเพิ่งเจอแบบนี้นี่มันอะไรกันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแกก็ด้วยความที่ไม่เคยเข้าวัดสวดมนต์เนาะ ก็ได้แต่พนมมือนะครับยกมือขึ้นพนมบอกโอ้ตายแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วอย่ามาหลอกฉันเลยอย่ามาหลอกฉันเลยนะครับอย่ามาหลอกมาหลอนกันเลยอย่างนี้นะครับแล้วก็ ระหว่างนั้นเนี่ยแกก็หันไปมองซ้ายมองขวาแบบพอจะมีอะไรแบบช่วยเหลืออะไรแกได้มาหาพระหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่แกเจอเจอเนี่ยนะครับมันไม่ใช่สิ่งที่จะช่วยแกได้เลยเพราะแกเห็นนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นฝาบ้านนะครับประตู พื้นไม้กระดานเพดานอะไรทุกส่วนของบ้านเนี่ยปรากฏว่ามันมีคนเนี่ยผุดออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงคนแก่ผู้ชายลักษณะเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะดีๆเลยบางคนเนี่ยก็เละตุ้มเป๊ะเป็นอะไรเลยก็ไม่รู้บางคนหัวขาดหัวแหว่งบางคนก็จมูกเบี้ยวไปข้างนึงบางคนก็แขนขาดอะไรอย่างเงี้ยโผล่ออกมาจากตาม ไม้อนูไม้ของแกที่อยู่ในบ้านของแกแกก็ยิ่งตกใจ เข้าไปกันใหญ่เพราะว่าแกไม่เคยเห็นภาพอะไรแบบนี้แล้วแกก็กลัวมากนะครับสวดมนต์ก็สวดไม่ถูกก็ไม่รู้จะทำยังไงมีเป็นสิบสิบโผล่ออกมาแกก็ได้แต่สวดมนต์โอ้ยอย่ามาหลอกฉันเลยอย่ามาหลอกฉันเลยฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้วอย่างเงี้ยแกก็ได้แต่ร้องอย่างเงี้ยนะครับผมจนกระทั่งแกสลบไปตามเมียแกไปอีกคนหนึ่ง เรื่องราวก็จะจบลงตรงนั้นใช่ไหมครับจนกระทั่งตอนเช้าเนี่ยสองคนเนี่ยไก่โห่และพระอาทิตย์ขึ้นและไก่มันก็เริ่มร้องเริ่มอะไรก็ว่ากันไปนะครับแกสองคนเนี่ยผัวเมียคู่นี้ก็ตื่นขึ้นมานะครับได้ก็แต่มองหน้ากันนะครับ ตาส่งก็เลยถามยายประคองไปบอกว่า นี่ยายคองแกเนี่ยนอนไม่รู้เรื่องเลยนะเมื่อคืนเนี่ยปรากฏว่าเอ๊ะฉันเห็นอะไรบ้างแกรู้บ้างไหมเนี่ยฉันโดนผีหลอกมาอย่างนี้ยายคองก็เลยบอกว่า แกคิดว่าแกโดนหลอกคนเดียวหรือไงฉันเนี่ยก็โดนหลอกเหมือนกันเนี่ยอีผีอะไรก็ไม่รู้ มาห้อยอยู่บนเพดานเนี่ยแล้วก็มาแลบลิ้นน้ำยาน้ำลายยาวเลย หยดใส่หน้าฉันแหมะแหมะแหมะฉันก็กรี๊ดสลบไปเลยเนี่ยตาส่งก็เลยบอกว่าแกเห็นอะไรบ้างนะครับแกก็เล่าให้เมียแกฟังสองคนนี้ก็เลยตกลงว่าเฮ้ยฉันว่าบ้านหลังนี้มันอยู่ไม่ได้และสงสัยเนี่ย มันจะเป็นบ้านที่ทำมาจากฝาโลงจริงๆนะ อยู่ดีๆก็แบบมีผีโผล่ออกมาขนาดนี้โอ้สงสัยอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ทำไงดีจะต้องย้ายออกนะครับผมก็เลย สองคนเนี่ยก็เลยออกจากบ้านมานะครับรีบออกจากบ้านเลยกูลีกูจอมาเลยตอนนั้นนะคิดอะไรไม่ออกแล้วว่าจะไปหาบ้านใหม่หรือจะยังไงสิ่งเดียวที่นึกออกนะครับคือเยแป้นเพื่อนบ้านสุดที่เลิฟนะครับสองคนก็เลยเดินไปเลยหยอกแยกหยอกแยกหยอกแยกเดินไปหาเยแป้นนะครับแล้วก็ไปเรียกเยแป้นนะแต่เช้าเลย เยแป้นก็เออเออเอออะไรวะโอ้โหมาแต่เช้าเลยมันมีเรื่องอะไรกันยังไงแกสองคนนะครับสองคนนี้ก็เอ้ยฉันขอเข้าไปในบ้านก่อนได้ไหมเนี่ยโอ้โหตายแล้ว เยแป้นก็เออมันมีเรื่องอะไรวะทำไมมันมาแต่เช้านะครับก็เชิญเข้ามาในบ้านก็มารับคงรับแขกก่อนนะครับแต่สองคนนี้ก็เลยเล่าให้เยแป้นฟังนะครับว่าเนี่ยเยแป้นฉันเชื่อแกแล้วแหละที่แกบอกเนี่ยมันไม่ใช่นิทานนะอีบ้านหลังนั้นเนี่ยมันต้องทำมาจากฝาโลงจริงๆแน่ๆเลย เพราะว่าฉันสองคนเนี่ยเมื่อคืนเจออะไรมานี่ก็เล่าให้ยายแป้นฟังนะครับยายแป้นก็ อ้าปากค้างเลยโอ้เหรอวะจริงเหรอวะโอ้ยนี่คือเคยได้ยินแต่คนอื่นเขาเล่ามาเล่าเล่าเล่ากันมาแต่นี่เจอกับเพื่อนตัวเองนะครับผมก็มาเล่าให้ฟังแล้วก็พูดไม่ออกนะครับเพราะว่าก็ถือว่าฉันเตือนแกไปแล้วแต่แกไม่ฟังเองนะครับก็เลยเอาทำยังไงดีล่ะค่าเช่าบ้านก็จ่ายไปแล้วจะอยู่ต่อก็ไม่ได้กลัวผีนะครับยายแป้นก็ไม่รู้จะช่วยยังไงอะนะครับก็จะให้มานอนด้วยมันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะเออก็เลยเอายังไงล่ะก็ แกสองคนก็มาพักเหนื่อยบ้านฉันก็ได้ถ้าระหว่างที่กำลังเดินหาบ้านใหม่อยู่เนี่ยนะเออถ้าเวลาเหนื่อยๆหรืออะไรข้าวของอะไรอย่างเงี้ยก็มาฝากไว้บ้านฉันก่อนก็ได้อะไรเงี้ยก็ให้ความช่วยเหลือกันไปนะครับส่วนสองตายายนะครับตาบุญส่งกับยายประคองก็ต้องออกไปหาบ้านใหม่ นั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวของบ้านฝาโลงนั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วก็อยู่ไม่ได้นะครับนั่นเอง สำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังกันนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยและฝากกดติดตามช่องของหมีหนังสือไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนครับ